หันหากระจกนิดนึง ทาดัลลี่หน่อย อ๋อค่ะ คือเอาจริงๆอะตอนแต่งหน้าตัวเองอะ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่แบบว่าดูอะ คือแก้มมันจะเด่น เพราะว่าตรงอย่างอื่นอะมันมอง มันยังไม่ได้มีอะไรขึ้นมาไงมันก็จะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย แก้มชมพูจัง คือตัวเองก็รู้สึก <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะทุกคน มันจะเข้าที่ รอดูน้องปักขนตาได้เลย ปักขนตาจะเป็นอย่างสุดท้ายที่ใช้เวลานานที่สุด ทุกคนรู้ปะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าหนูปานีตที่สุดเลย ขนตา ไอ้อันอื่นอะไม่เท่าไหร่หรอก แป๊บเดียว แต่นางขนตาตัวเด่นเนี่ย นานมาก นี่ก็ใช้เป็นสีชมพูนะคะ ในกล้องมันตลกจริง <laughs> ทุกคนอดทนหน่อยนะ ไปถึงตัวหนูเองด้วย กบนิดนึง มันก็จะดีขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ต่อไป ยังไม่เสร็จจ้า คือตอนนี้ถือ2ตลับในมือเดียว เพราะว่ามอง ทำศัลยกรรมตานะพบแพทย์ เนี่ยมหัศจรรย์ เนี่ยมันเข้าตาพอดีเลย ขอบคุณค่ะ ที่เป็น FC นะคะ ใช้แบบไหนคะ มันเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคน มันเป็นของญี่ปุ่นอะ ตกใจขนาดที่ว่าใครยืน แรงมากนั่นหมวก <laughs> เอ็นดู ตกใจคิดว่าใครยืน หมวกนะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ที่ตัดผมทำไมคะ ผมเสียค่ะ ก็เลยตัด แล้วก็พักผมด้วย เพราะว่าผมทำผมเยอะ ผมเสีย เดี๋ยวต่อไปอีกข้างนะคะ มันจะได้สมมาตร ขอวิธีดูแลหุ่นหน่อยค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยครับ น้ำหนักขึ้นด้วย <laughs> น้ำหนัก เป็นสติกเกอร์ เป็นตาข่ายค่ะ เป็นตาข่ายแบบฉีดน้ำครับผม ขอบคุณค่ะ มีแมวนวดให้ด้วยอ่ะ ชอบใช้แบบตาข่ายค่ะ มันสวยดี นะ เป็นไง ตามาละ ตาเปิดละเห็นปะ ปลื้ม ขอพัดก่อนให้มันแห้ง ยิ้มหวานให้ดูหน่อย ยิ้มหวาน ขอดูหน่อยจะไปตาม คือเอาจริงๆเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็น ตาสองชั้นตาข่ายของยี่ห้อไหนก็ได้ที่ชอบเลย แต่ว่าถ้าของแบรนด์ไทยที่ชอบก็จะมีบอกต่อค่ะ แล้วก็มีของอะไรนะ อีกยี่ห้อหนึ่งชอบเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ที่ใช้อยู่มันของไดโซญี่ปุ่นนะคะ เห็นไหม คือไม่ต้องพบแพทย์ละ บัตรของอะไรคะ บัตรของ <laughs> ที่มันเป็นของ G-Mate นะคะ ที่เป็นตัว T อ่ะ ที่มันเป็นบัตรจีนนะคะ ที่มันเป็น สีชมพู พิงพิงเจาะหูกี่รูคะ ข้างนี้3ค่ะ ข้างมันเป็นตลับกลมๆอย่างเงี้ยทุกคน คิดว่าทุกคนต้องเคยเห็นแน่นอน เพราะว่ามันเด้งขึ้นฟีดบ่อยมาก ที่มันเป็นตลับอย่างเงี้ย T-Mate เหรอ TIMAGE อ่ะ แล้วก็ใช้สีเบอร์ 0 A01 A01 ค่ะ อ่ะ ตาก็จะประมาณนี้ รอมันแห้งนิดนึง มันก็จะนี่ขึ้นมา ต่อไปตาเสร็จแล้ว คิ้ว สวัสดีค่ะ สกินแคร์เหรอ สกินแคร์ก็ไม่มีอะไรมากเลย มีน้ำตบ มีมอยเจอไรเซอร์ มีครีมแบบทาแก้แพ้อะไรอย่างงี้ ส่วนคิ้วก็ไม่ได้ไม่เขียนนะคะ ไม่ค่อยเขียน นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวสบตากล้องเดี๋ยวเขาหาว่า ไอ้นี่อีก เมื่อวานก่อนโดน เศร้าเลย ก็จะปัดอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ แบบว่า จัดเรียงเส้นคิ้ว ขอบคุณค่ะ รักนะคะ ไอ้สาวน้อยพิมพ์มา ก็จะเป็นอย่างนี้ ขอดูเล็บหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคิ้วมันแห้งแล้วมันเซ็ตไป คิ้วก็จะประมาณนี้ ไม่ได้ทำอะไรมาก สองเล็บค่ะ คนละสี นี่สีดำ นี่สีชมพูค่ะ แล้วก็นี่นิ้วโป้ง My Melody กับคุโรมิ น่ารักไหม พี่โย สวัสดีครับ ทำอะไรวันนี้ My Melody กับคุโรมิค่ะ ละครเรื่องใหม่ยังไม่มีค่ะตอนนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปจะดัดขนตาแล้วค่ะ วันนี้แต่งหน้าแป๊บเดียว ไวๆ ชอบหาของไม่เจออะ รอก่อนนะผมจะยาวแล้ว หรือไม่ก็รอตอนไปงานใส่ hairpiece ยาวเลย <laughs> ใส่ hairpiece ยาวเลย ไปก็ได้ดัดขนตาแล้วทุกคน จริงๆก็เสร็จแล้วนะ หมอปลายดาวดุมาก จริงดุจริง ทุกคนตอนนี้ก็คือจะไม่ได้มองจอแล้วนะ ขอดัดขนตาแบบนึง ตอนดัดขนตาก็จะแบบว่าไม่ได้ดัดทีเดียวนะทุกคน ก็จะดัดแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย ให้มันค่อยๆตั้งอ่ะ ไม่ได้แบบดัดทีเดียวแล้วแบบจ่อไปเลยอ่ะ ไม่ได้ดัดแบบอย่างเงี้ยแบบหักทีเดียวอ่ะ นี่นี่นี่ตลกแหมตลกมาก ทุกคนเดี๋ยวหันไปมองนะ ขอดัดขนตาก่อน เนี่ยก็จะดัดอย่างเงี้ย ค้างไว้เลย แล้วมันก็จะอยู่กับเราทั้งวัน นะ ก็จะย้ำอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นปะ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆจัดว่า อ่ะ น้องเป็นทรงหรือยัง อันนี้ก็คือขนตานะคะ ขอบคุณค่ะ สติกเกอร์ 2025 แล้วก็ดูน้องระยะหนึ่งนะว่าแบบว่ามันอยู่หรือยัง คิดถึงเรื่องขิงก็ราคาก็แรงมาก ขอบคุณค่ะ เห็นเคมีเข้มพิงแล้ว รอดูเลยครับ อ่ะ ขนตาที่ดัดได้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ดูว่าเราพอใจหรือยัง แล้วก็เขี่ยเรียงเขาหน่อย อันนี้ก็เป็นขนตาก่อนปัดนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอทาลิปหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวโดนอีก หล่อนปะ หล่อนมาก ต่อไปเราก็จะมาขนตาแล้วทุกคน เจอจริงสวยมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มกันแล้วนะคะว่า ปัดขนตาไงให้ยาวขนาดนั้น <laughs> เราก็จะนี่นะคะขนตา ปกติจะอายุกี่เดือนคะ อายุกี่เดือนเนี่ย <laughs> กินสุกี้แห้งค่ะวันนั้นกินสุกี้แห้ง ทุกคนมาเริ่มที่ตอนปัดขนตานะคือปกติอะ ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าเนี่ยไม่ได้ปัดแบบอย่างเงี้ยไปเลยเนี่ยจะเอา เขาเรียกว่าอะไรอะปลายมาสคาร่าไปถมตรงโคนขนตาอย่างงี้ก่อน ไปถมตรงตาแบบเนี้ย แบบถมฐานให้แน่นอะ อายุ27ปีค่ะแบบถมฐานให้แน่นอย่างเงี้ยทุกคน เพราะฐานเราแน่นอะ ปลายเราจะไม่ล้ม แล้วก็เอาอีกนิดนึงถมปลายนิดนึง เอ้ยถมโคน ขนตาอย่างเงี้ย ถมโคนขนตาเห็นปะ โคนขนตาเราก็จะเข้มขึ้นเคยค่ะ <laughs> เคยค่ะประจำ ทีนี้เราก็จะมาปัดแหละ อันนี้เป็นมาสคาร่าสูตรที่ทำให้ขนตาหนานะ ก็จะทาก่อนเป็นอย่างแรก แล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆปัดนะ อย่ารีบ เพราะว่าถ้ารีบอะมันจะเป็นก้อนทุกคนแล้วมันก็จะแบบ ไม่สวย และเนี่ยก็จะชอบย้ำตรงปลายตา อย่างนี้ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เคล็ดลับขนตาดุ้งค่ะวันนี้ไม่รับเลยถ้าใครดูทันก็คือก็จะเห็นเลยว่าปัดขนตาแบบว่าอย่างนี้เลย แชร์สุดๆเนี่ยเราก็จะย้ำอีกสักหน่อย แล้วก็ตรงปลายขนตา ก็ตรงนี้นิดนึง คือเริ่มแรกอะ จะปัดตรงโคนตรงนี้ก่อนนะเนี่ย แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตรงปลายขนตา เหมือนเราทำฐานให้เขามั่นคงอะแล้วมันก็จะไม่ล้มทุกคน คือ ขนตาเคยสังเกตป่ะเวลาระหว่างวันอะทำไมขนตามันล้ม ขนตาเลิศไหม คือทุกคนเคยสังเกตป่ะว่าทำไมระหว่างวันทำไมขนตามันล้มอะ ทุกคนลองคิดดูนะขนตามันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเราอะจะปัดแค่ตรงเนี้ย ปัดแค่ตรงด้านเนี้ยของปลายขนตาใช่ป่ะแล้วคือตรงฐานอะมันไม่มีอะไรรองรับอะ ไอ้ส่วนที่มันหนักตรงเนี้ย พอมันเจออากาศมันเจอความชื้นอะมันก็ลง แต่ ถ้าเกิดว่าขนตามันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ ทำฐานให้มันมั่นคงก่อนมันแบบ มีมาสคาร่าอยู่ตรงเนี้ย ตรงฐานขนตา แล้วก็ค่อยๆปัดตรงเนี้ย ไล่ๆไปแบบให้น้อยกว่าตรงส่วนตรงฐานอะ มันก็จะช่วยให้แบบขนตามันตั้งขึ้นได้ ต่อไปก็จะเป็น สูตรยาวนะทุกคนเสียไปเล็บต่อได้ไหมคะ <laughs> ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นสูตรแบบยาว คือเนี่ยจะปัด2สูตรนะ ยาวเนี่ย ยาวก็จะปัดแค่ตรงปลาย เพราะว่า ไอ้สูตรที่ยาว มันก็จะปัดแค่เพิ่มความยาว มันก็ไม่ได้เพิ่มความหนา เหมือนไอ้ตัวเพิ่มความหนา มันก็จะแค่ช่วยเพิ่มความยาว เนี่ยอันไหนที่มันติดกันก็ค่อยๆเขี่ย เนี่ย ก็ค่อยๆเขี่ย ทำเล็บที่เชียงใหม่ <laughs> ทำไกลปะทำเล็บที่เชียงใหม่ ทำเล็บที่เชียงใหม่ค่ะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างงี้ เห็นปะ แล้วก็จะพักน้องเขาไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาที่ขนตากลับมาที่ขนตาล่างเหมือนเดิม กลับมาที่ขนตาล่างเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาสูตรเดิม แต่ข้างล่างอาจจะชอบใช้แบบหนามากกว่า พอมันเป็นยาวมันจะไม่ได้ยาวมาก เราก็จะเอาอันที่เป็นแบบหนามาปัดข้างล่างก่อน นี่ก็คือขนตาล่าง ขนตาหน้าก็ปัดสองก็คือปัดหนาก่อนแล้วก็พี่แต่งหน้าทำผมแต่งหน้ากี่ชั่วโมงคะ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งค่ะ รวมทำผมก็2 ชั่วโมงเลย ขอดูอีกข้างค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ <laughs> เป็นของกรุงเทพค่ะ แล้วเราก็เอาแบบยาวมาปัดอีกรอบนึงนะคะ เพิ่มความยาว เมื่อกี้เราเพิ่มความหนาไปแล้ว เราก็เพิ่มความยาวเขาเข้าไป ค่อยๆปัดนะ เนี่ยมันก็จะเป็นนี้ เห็นปะ ปึ๊บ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  อย่างถ้าไหนมันยังไม่ได้เป็นช่อหรือว่าแบบเรายังไม่ชอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาจับก็ได้แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้จับมากแต่ว่ามีช่วงเนี้ย จับ คัดมาคัดมา มาสคาร่าของ Kiss Me Heroine ครับ ของ Kiss Me Heroine อันนี้เราก็จะพักข้างนี้ไว้ก่อนนะแล้วเราก็จะไปทำอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะค่อยๆดัดไปก่อน เราก็เล็งว่าแบบว่า น้องเรียงเส้นหมดทุกคนไหม น้องเข้าที่ดัดทุกคนเปล่า แต่ข้างเนี้ยชอบมีปัญหานิดนึง เหมือนแบบตรงปลายขนตา ปลายตา มันไม่ค่อยชอบเข้า แล้วก็ค่อยๆดัดดูไป อย่ารีบนะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ 2 ชั่วโมงยาวๆไปค่ะ มาสคาร่าของ Kiss Me Heroine ค่ะ สูตรหนากับสูตรยาว แบบกันน้ำ รุ่นกันน้ำค่ะ อุ๊ย <laughs> เราฝึกไป แล้วเราจะเก่งขึ้น พี่ก็ตัดปัดเลอะเหมือนกัน วันนี้เป็นวันแรกนะที่ปัดแล้วมันไม่เลอะหนังตาข้างบนอะปกติจะชอบเลอะ เนี่ยแล้วก็ช้อนเข้าไป เกือบชิดขนตาเลย เกือบชิดแบบข้างในอะ อ่ะ ถ้าชอบแล้วก็พอตามันจะแบบงอนขึ้นนะ แต่ข้างเนี้ยตรงปลายอะมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ทำยังไงให้ขนตาล่าง ไม่รู้เหมือนกันเลย อาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านเป็น ขนตาเยอะมั้งคะ แต่น้องสาวอะ คือเนี่ย คิดว่าตัวเองขนตาเยอะยาวเลยใช่ไหม เจอน้องสาวไปน้องสาวขนตายาวกว่าค่ะ น้องสาวขนตายาวข้างล่างยาวมาก คือแบบ น้องสาวคือขนตามาถึงตรงเนี้ย ตอนปัดให้อ่ะ คือเวลาปัดมาสคาร่าแบบตอนแต่งหน้าให้น้องใช่ไหมคะ <laughs> เหมือนน้องพี่เลย คือน้องพี่แบบตอนหนีบให้อ่ะ หนีบเข้าตา ไม่ชิน ยังไม่ชิน แต่ว่าทำเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็เนี่ย โปะไปตรงโคนขนตาก่อน เสริมฐาน เห็นปะ เนี่ย โอ้โอ้โอ้ เนี่ย เสริมฐาน ให้น้องเขาแข็งแรง ให้น้องเขาแข็งแรง แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาจากข้างบน แล้วก็ค่อยๆปัด ปากคือฉ่ำ <laughs> ฉ่ำไหมคะ ยังไม่ทาลิปเลย เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆไล่ ข้างนี้ ค่อยๆปัดไปนะ ข้างเนี้ยจะทำยากหน่อย เหมือนข้างเนี้ยขนตามันน้อยกว่าข้างนี้ เสริมฐานด้วย ถูกต้อง แบบสับมันง่ายไง แล้วก็ต้องเสริมฐานเขาหน่อย ไม่รู้ว่าเห็นไหม เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เหมือนมาสคาร่าจะแห้งแล้ว ขนตามันจะยุ่งยุ่ง ขนตามันจะยุ่งยุ่งหน่อยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดน้องเขาอีกที <sighs> จมูกโด่งมาก เมื่อกี้ไงเหลาเสริมจมูก พบแพทย์โดยหมอพลอยเมื่อกี้ แพทย์หญิงสาว เนี่ยข้างเนี้ยขนตามันจะน้อยกว่าข้างนี้ แต่ไม่เป็นไรเราทำได้ ต่อไปเราก็จะปัดยาวเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่าพอที่มันเป็นแบบปัดยาวอ่ะเราก็ปัดแค่ตรงเนี่ยปลายข้างบนของขนตาเนี่ย ค่อยๆปัดไป ทุกคนเห็นความยุ่งของขนตาปะ เราไม่เป็นไรเราไม่ต้องโฟกัสเราปัดไปก่อน เดี๋ยวเราเรียงเขาใหม่ เห็นปะ พี่ใช้ลิปของอะไรคะเบอร์อะไรยังไม่ได้ทาสีลิปเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทาสีลิปเลยทุกคน น่าจะใช้มาสคาร่าของ Kiss Me Heroine ค่ะ เนี่ยอันที่ยุ่งๆอ่ะเราก็ปัด ให้มันยาว เดี๋ยวเราจะมาแก้เขาอีกทีนึง เดี๋ยวข้างเนี้ยจะปล่อยไว้แค่นี้ก่อน บอกว่าจะปล่อยเขาไว้แค่นี้แต่ก็ยังไม่หยุดนะ อ่ะอันนี้สองข้าง สองข้างแล้วก็ข้างล่างก็คือเหมือนเดิม เราปัดอันหนาก่อนนะ แต่ผมสั้นแล้วน่ารักขอบคุณค่ะ แล้วก็ปัดข้างล่างก่อนมองไม่เห็นเลย อ๋อปัดขนตาล่าง อ้ายเลอะแล้ว อ่ะขนตาล่างมาอะไร สวัสดีค่ะ จึ้งมากใช่ไหมล่ะ ขนตาสุดๆอันนี้เราก็ปัดสูตรยาวนะคะ อีกหนึ่งรอบ อ่ะขนตาก็ประมาณนี้เราจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ ถ้า <laughs> แฟนมาคอยคงหลับไปเลยตื่น ให้เขารอไปค่ะเพราะว่าเขาต้องรับรู้หนูให้ได้ว่าหนูเป็นคนแต่งหน้านาน <laughs> แล้วก็กลับมาอีกข้างหนึ่งถ้าเรายังไม่พอใจกับขนตาเราเราก็ปัดได้ไม่เป็นไรเชิดเราก็ปัดเพิ่มเลยเนี่ยเห็นปะปัดได้ แต่อย่าจุ่มขึ้นมาเยอะเราก็จะปัดเพิ่ม เดี๋ยวเรามาซ่อมข้างนี้กันหน่อย <laughs> ขอเสียงหัวเราะในหมูกระทะเลยเหรอมันจะเจิ้งเกิน เนี่ยหนูอยากเรียนภาษามือมากเลยอะ อยากเอาแบบไปคุยอะ หนูต้องทำยังไงดีอะทำ ยังไงดีอะเป็นหูมันหู เดี๋ยวเราจะมาซ่อมขนตาฝั่งนี้ คือมันไม่มีอะไรเลยคือฝั่งเนี้ยขนตามันจะยุ่งใช่ไหมเราก็เล็งว่าเราอะอยากให้เขาแบบมาจับกันฝั่งไหน แล้วก็เอาเขามารวมกันแค่นั้น มันเป็นเส้น ดูอ่ะเป็นเส้นแล้ว สวยแล้วแค่นี้นั่นคือขนตาน้องสาวมา confirm ละ เนี่ย เอ้าสวยแล้ว เห็นไหมล่ะ